มีคราบเครื่องสำอางติดเลย
บอกก่อนว่าตัวนี้เหมาะกับคนที่แต่งหน้าทุก
ใช้แค่นิดเดียว
ถ้ามีปัญหาแต่งหน้าทุกวันแต่ล้างเครื่องสำอางไม่สะอาด
วัน ซึ่งนี่แหละค่ะ คือตัวการที่ทำให้สิว
แค่นี้เลย
ตัว
ขึ้นเนื้อเจลเขาจะเป็นเจลใสๆนะคะ
เมย์จะใช้แค่นิดเดียวเท่านั้น
เริ่มด้วยการถูแบบไม่ผสมน้ำก่อน
เพื่อทำความสะอาดให้ล้ำลึกขึ้น
และหลังจากถูจนทั่วดีแล้วจะเติมน้ำเข้าไปบนผิวหน้านิดหน่อย
เราจะ สเต็ปนี้แหละค่ะ
ค่ะ จะเป็นตัวช่วยขจัดเครื่องสำอางได้อย่างหมดจดเลย
บอก
ไม่ว่าจะกันน้ำแค่ไหนตัวนี้เอาอยู่ไม่ว่าจะเป็นมาสคาร่ากันน้ำรองพื้นกันน้ำเรียกว่าเป็นการล้างหน้าที่ง่ายที่สุดเพราะว่าล้างแค่ครั้งเดียวก็สะอาดหมดจด cleansing และเจลล้างหน้าในตัวฉะนั้นตัวนี้เหมาะกับสาวๆที่ต้องแต่งหน้าทุกวันกังวลเรื่องเครื่องสำอางตกค้างที่ผิวไปได้เลย
หมด เรียก เป็นทั้ง เพราะ หมด
แล้วต่อไปนะคะเมย์ก็จะใช้โทนเนอร์ในการเช็ดหน้าให้ดูว่ามันสะอาดแค่ไหน ไม่ว่าเราจะใช้เครื่องสำอางกันน้ำแค่ไหนนะคะทุกคนดู มันสะอาดมาก เห็นไหมไม่มีคราบเครื่องสำอางติดเลยคือเป็น cleansing ที่หนึ่งในใจมากตอนนี้นี่และถ้าเรายังไม่ได้ล้างนะคะหรือแบบบางทีเราใช้เครื่องสำอางที่มันกันน้ำมากๆแล้วเราใช้โทนเนอร์เช็ดเนี่ยทุกคนดูนะเห็นไหมนี่คือไม่ได้ตัดต่อเลยนะคือใช้ล้างทีเดียวทีเดียวแบบไม่มีล้างรอบสองเลยสะอาดแบบนี้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบมาสคาร่าใดๆก็คือตัวเดียวจบจริงๆและราคาแค่199 บาททุกคนซื้อไปลองเถอะค่ะขอร้องคือซื้อไปลองแล้วจะบอกว่ามันดีมากจริงๆถ้าไม่ดีเมย์ไม่ทำเราจะจบปัญหาสิวทุกอย่างใครที่ปกติล้างหน้าไม่สะอาดสิวขึ้นสิวอุดตันสิวเห่อใดๆนะคะรับประกันว่าตัวนี้จบทุกปัญหาสิวของทุกคนแน่นอน